ตัวน้ำมันดีอาจมีส่วนช่วยส่งเสริมในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิง ฮอร์โมนเพศหญิงชนิดเลวมาจากการที่เรากินไขมันเลว ฮอร์โมนเพศหญิงชนิดดีมาจากการที่เรากินไขมันดี เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากฮอร์โมนสมดุลกระตุ้นไข่ขึ้น รังไข่ไม่เสื่อมก่อนวัย มีอัตราไข่สุกสูง ประจำเดือนปกติ ติดลูกไม่ได้ยากมากนัก มดลูกไม่แห้งนะ มีมูกตกไข่ เราควรกินไขมันดี คราวนี้ถ้าในชีวิตประจำวันงาขี้ม้อน งาขาว สาหร่ายทะเล น้ำมันมะกอก น้ำมันแฟลก คือฉันจะต้องกินเม็ดแฟลก เม็ดงาขาว เม็ดกระเทียม บางทีในชีวิตประจำวันมันทำได้ไหมคะ มันทำไม่ได้ ครูก้อยก็เลยทำออกมาเป็นในรูปของแคปซูล ซึ่งมีน้ำมันดีทั้งหมด
Okay.
9 ชนิด ตัวน้ำมันดีอาจมีส่วนช่วยส่งเสริมในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิง
แม่ๆคะครูก้อยไปดูระบบหลังบ้านมา พบว่าแม่ๆที่ดูคลิปความรู้เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากของครูก้อยประมาณ 40% น่ะยังไม่ได้กดติดตามเพจนะครูก้อยเตือนนะแม่ๆนะ รีบกดติดตามเพจ Baby and Mom เอาไว้เลย กดติดตามกด Follow แล้วก็กดรายการโปรดหรือว่า Favorite ไว้เลยครูก้อยมั่นใจว่าความรู้ยิ่งมากโอกาสสำเร็จยิ่งสูง กดเลยค่ะแม่ๆ